นมาคุย ตื่นมาคุย
ตอนนี้มาพูดถึงเทศกาลปิดเทอมดีกว่าพ่อแม่หลาย
เอาเตรียมตัวเด็กๆ
ๆ คนเนี่ยหลายๆคนที่อยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดก็คิดกันว่าเอ๊ะจะพาลูกไปเที่ยวที่ไหนดี
ครับ ครับ
แนะนำที่นี่เลยรับรองทุกคนต้องเคยไปแน่ Dream World
ไปบ่อยมาก ชอบมาก
สุดๆใช่ไหม
ใกล้บ้าน
คือต้องบอกว่าอย่าพลาดเลยนะคะ กับสวนสนุก Dream World โลกแห่งความสุขสนุกทั้งครอบครัว อยากจะชวนน้อง
แป้งสุภชร
ๆ นะคะ มาสัมผัสรสชาติความสนุก
โอ้ย
ซ่ารับปิดเทอมสุดมันกับเครื่องเล่นมากมายนะคะ วิธีการกติกาง่าย ๆ เลย แค่นำฝาโค้กสไปรท์หรือแฟนต้ารสหรือขนาดใดก็ได้นะคะ สาม ฝามารับส่วนลด แปดสิบ บาท เมื่อซื้อบัตรรวมเครื่องเล่น เหลือเพียง สี่ร้อย บาท จากราคาปกติ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคมถึง สิบห้า พฤษภาพฤษภาคมนี้เท่านั้น อืม
อ่า
ไปกันเลย ลด แปดสิบ บาท
เด็กๆชอบ
โอ้ย ตื่นมาคุย